คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรหมื่นล้านเด่นบนตลอดชีพนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะ ในสูตรนี้นะครับที่ ต้องบอกว่าเข้าต่อเนื่องนะครับ เป็นสูตรที่ เข้าใน 3 ตัวบ่อยนะครับ เข้าครบ 3 ตัวบ่อยเรามาดูนะครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 นะครับ ที่ออก 0748242ตัว56 ครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 หลัก 10 รางวัลที่ 1 คูณด้วย 5 หลักหน่วยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 8 2 16 ก็คือ 6 บวกด้วย 2 5 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 2 8 บวกด้วย 8 นี้บวกรวมกันได้เท่ากับ 34 ถ้าบวกค่าเต็มได้ 34 ถ้าบวกเฉพาะค่าหลัง นะครับ ที่คูณเรียบร้อยแล้วคือค่าตัวเลขหลังก็ได้เท่ากับ 14 นะครับ ไม่งงนะ 14 14 หรือนำค่าหลังคือเลข 4 นะครับ หลักหน่วย 4 บวก 2 คงที่ครับ 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 3 คงที่เป็น 9 9 บวก 5 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 3 คงที่เป็น 7 ใส่ 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 ได้ 6 9 4 7 8 6 9 4 7 8 ครับ เรามาดูนะ 6 9 4 7 8 นะครับ เลข 6 ครับเข้ามาหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับ 1 มีนาคม 1 มีนาคม 62 คำนวณ ได้ 69478 ใช่ไหมครับ เลข 6 มาในหลักร้อยนะครับ 1 มีนาคม 62 ครับ คำนวณได้ 62701 62701 ครับ เรามาดู 62701 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยนะครับ เลข 2 เข้ามาหลัก 10 นะครับ 16 มีนาคม 62 คำนวณเลขได้ 03812 03812 ครับ มีหลุดครั้งที่ 1 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 นะ 1 เมษายน 62 คำนวณเลขวิ่งได้ 0 3 03812 03812 ครับ เลข 3 กับเลข 1 เข้ามาครบ 3 ตัวรางวัลที่ 1 ครับ 16 เมษายน 62 คำนวณเลขได้ 5836 583 5836 58367 58367 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขเด่นได้ 69478 69478 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขวิ่งเลขเด่นได้ 6 47256 47256 ครับ เรามาดู 47256 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 ครับ 1 มิถุนายน 62 คำนวณเลขเด่นได้ 25037 25034 25034 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อย เลข 5 เข้ามาหลัก 10 หลักหน่วย เข้ามาครบ 3 ตัวรางวัลที่ 1 เลยครับ ติ๊กเครื่องหมายดาวนะถ้าสังเกตที่เข้าครบ 3 ตัว 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขวิ่งเลขเด่นได้ 70589 70589 ครับ เรามาดู เลข 7 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขวิ่งเลขเด่นได้ 81690 81690 ครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขเด่นได้ 69 69478 69478 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขเด่นได้ 47256 47256 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อย เลข 7 เข้ามาหลัก 10 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักหน่วย เข้ามาครบ 3 ตัวเลยครับ เห็นไหมครับ 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลขเด่นได้ 70589 70589 ครับ ในงวดถัดมาครับ ออก 787 นะครับ เข้ามาครบ 3 ตัวรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขเด่นได้ 03812 03812 ครับ ในงวดถัด 03812 ใช่ไหม เรามาดูนะครับ 03812 รู้สึกจะเข้าต่อเนื่องนะครับ เป็นครบ 3 ตัวเลย 03812 งวดถัดมาออก 388 เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 เลยครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 47256 47256 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 36115 36145 36145 ครับ เลข 6 เลข 4 เลข 5 เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 นะครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 03812 03812 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 36145 36145 เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 25034 25034 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 เข้ามาครบด้วยนะครับ 522 เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 09478 09478 ครับ เรามาดู เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 2 ตำแหน่งครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 8 81690 81690 ครับ เรามาดู เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 47256 47256 ครับ เลข 7 กับเลข 4 ครับ เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคมปี 63 นะครับ คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 92701 92701 ครับ เลข 2 เข้ามาหลัก เลข 2 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10เข้ามาครบนี้ครับ 227 นะครับ รางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 03812 03812 ครับ เลข 0 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยเข้ามา 2 ตัวบนครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 09478 09478 ครับ เลข 9 เลข 8 เข้ามา 2 ตำแหน่งครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลขเด่นมาได้ 14923 14923 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10 ครับงวดถัดมา 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขเด่นมาได้ 25034 25034 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อย แล้วก็เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยนะครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 70589 70589 ครับ เรามาดูนะ 70589 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 69478 69478 ครับ เรามาดู เลข 9 เข้ามา เลข 9 เลข 6 เลข 7 เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 เลยครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 47256 47256 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อย เลข 5 เข้ามาหลัก 10 ครับ รางวัลที่ 1 1 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 70589 70589 ครับ เลข 8 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 81690 81690 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 เข้ามาหลัก 10 2ตัวบนครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 58367 58367 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักร้อย เลข 1 เข้ามาครบเลย เดี๋ยวก่อน เลข 8 เข้ามาหลักร้อยอย่างเดียวนะครับ รางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 58367 58367 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 92701 92701 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยนะครับ รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 16 กันยายน 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 81690 81690 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 92701 92701 ครับ เรามาดู เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 92701 92701 ครับ เลข 0 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 8169 81690 81690 นะครับ เลข 6 กับเลข 1 เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 นะครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 67 69478 69478 ครับ เลข 9 กับเลข 4 เข้ามาครบ 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 36145 36145 ครับ เรามาดูเลข 3 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 47256 47256 ครับ เรามาดูนะ 47256 นะครับ 47256 นะครับ เลข 6 เข้ามา เลข 6 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขเด่นมาได้ 03812 03812 ครับ เรามาดู 03812 17 มกราคม ออก 395 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 03145 0314 03 06145 06145 ครับ เลข 0 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 36145 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 25034 25034 ครับ เรามาดู 2525034 นะครับ เลข 0 กับเลข 3 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 03812 03812 ครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 8 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 036 145 36145 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 47256 ครับ 47256 4726 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อย เลข 7 เข้ามาหลัก 10 ครับ 1 มีนาคม 1 เมษายน 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 14932 14932 ครับ 149 14923 นะครับ ไม่พบในนี้นะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นนะครับ เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่ปี 62 นะครับ 16 มีนาคม 16 เมษายน 62 คำนวณเลขเด่นมาได้ 03812 03812 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 58367 58367 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 58367 58367 ครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 92701 ครับ 92701 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 03812 03812 ครับ เลข 1 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 14923 14923 ครับ เลข 2 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 64 69478 69478 ครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 81690 81690 ครับ เลข 0 เข้ามาหลัก 10 รางวัลหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 14923 ครับ 14923 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 ครับ คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 58367 58367 ครับ เรามาดู เลข 5 กับเลข 3 เข้ามา 2 ตัวบนเลยครับ 16 กันยายน 64 16 กันยายน 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 3 58367 58367 ครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 14923 14923 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 70589 70589 ครับ เลข 0 เข้ามาหลัก ร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับเรามาดู 1 พฤศจิกายน 64 นะครับเรามาดูสักครู่นะครับ 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ 0 4 5 0 3 7 2 ตัวล่าง 95 นะครับ 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 คูณ 2 ได้ 0 บวกด้วย 3 5 15 บวกด้วย 5 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 ก็คือบวกด้วย 4 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 9 ได้เท่ากันไหมครับ 9 9 บวกด้วย 2 นะครับ 9 บวก 2 คงที่ครับ 9 10 11 ใส่ 1 ครับ 1 บวก 3 คงที่เป็น 1 บวก 3 คงที่เป็น 4 ใส่ 4 ครับ 4 บวก 5 ครับ 4 บวก 5 คงที่เป็น 4 4 บวก 5 คงที่เป็น 9 ครับ 9 บวก 3 คงที่ครับ 9 10 11 12 ใส่ 2 ครับ 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 ได้ 1 4 ได้ 14923 ครับ 14923 นะ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ ออก 0 3 2 7 6 1 2 ตัวละ 57 นะครับ เลข 1 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยครับ ต่อมาครับ 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ 0 3 2 7 6 1 2 ตัวละ 57 นะครับ เรามาดูนะครับ 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 ก็คือ 4 บวกด้วย 6 5 30 ก็คือบวกด้วย 0 บวกด้วย 1 คูณ 2 ก็คือบวกด้วย 2 นะ อันนี้คูณ 2 นะครับ โอเค บวกด้วย ก็คือบวกด้วย 2 เพิ่มเข้าไปครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 6 ครับ ได้เท่ากันไหมครับ ได้ผลรวมแล้วนะ ได้ 6 ละ 6 บวกด้วย 2 คงที่ครับ 6 7 6 บวกด้วย 2 ครับ 6 7 เป็น 8 ใส่ 8 ครับ 8 บวกด้วย 3 คงที่ครับ 8 9 10 11 ใส่ 1 ครับ 1 บวกด้วย 6 บวกด้วย 2 6 7 เป็น 8 ใส่ 8 8 บวกด้วย 3 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวกด้วย 5 คงที่เป็น 6 ครับ 6 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 3 คงที่ครับ 6 6 บวกด้วย 3 คงที่ครับเป็น 9 ครับ ใส่ 9 9 บวกด้วย 1 คงที่ครับเป็น 10 ใส่ 0 นะครับ อ่ะ ได้เลขเด่นครับ 81690 ครับสำหรับเด่นบนนะครับ ในงวดนี้นะครับ capture ได้เลยครับ 81690 นะครับ 81690 นะของ 16 พฤศจิกายนนะครับ ในสูตรนี้นะครับ หลุดเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 62 ถือว่าเดินโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็มันเข้า 3 ตัวบ่อยนะครับ อันนี้เป็นสูตรของหมื่นล้านเด่นบนนะครับ ตลอดชีพเลยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามไปด้วย รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ